แรงบันดาลใจตอนชีวิตที่ไม่ประมาท เรื่องโน้นก็สำคัญ เรื่องนี้ก็สำคัญ ดูเหมือนว่าชีวิตคนเรานั้นมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำอยู่มากมาย แต่เรื่องไหนๆก็ไม่สำคัญเท่ากับการทำความดี คนที่ชอบอ้างว่าต้องทำเรื่องโน้น เรื่องนี้ อ้างว่ายังไม่พร้อมที่จะทำความดี จึงมีแต่คนประมาทเท่านั้น ในสมัยพุทธกาล พระสารีบุตร อัครสาวกผู้เลิศด้วยปัญญา ได้ช่วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เผยแผ่พระธรรมอันประเสริฐ ทำให้ผู้คนจำนวนมากมีธรรมะเป็นที่พึ่ง ครั้งหนึ่ง ท่านได้รู้จักกับธนัญชนิพราหมณ์ ท่านจึงสอนให้พราหมณ์ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท คือให้ขวนขวายสร้างบุญกุศล ควบคู่ไปกับการประกอบอาชีพ ต่อมาภายหลัง พระสารีบุตรได้ทราบข่าวว่า ธนัญชนิพราหมณ์ละเลยการประพฤติปฏิบัติธรรม โดยมีข้ออ้างต่างๆนานา ยิ่งไปกว่านั้น เขายังมุ่งแสวงหาทรัพย์สินด้วยการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น พระสารีบุตรเห็นว่า พราหมณ์กำลังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจึงรีบเดินทางไปเยี่ยม หลังจากทักทายปราศัยกันพอสมควรแล้ว พระสารีบุตรปรารถนาจะตักเตือนพราหมณ์ให้กลับมาทำความดี และประกอบอาชีพที่สุจริต ท่านจึงถามพราหมณ์ว่า พราหมณ์ ท่านยังเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่หรือเปล่า แทนที่พราหมณ์จะรู้สึกตัว กลับตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าจะมัวประพฤติธรรม เป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ได้อย่างไร ในเมื่อข้าพเจ้ามีภาระต้องเลี้ยงดูบิดามารดา บุตรภรรยา และข้าทาสบริวารเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังต้องคอยทำกิจธุระให้กับบรรดาแขกเรือ ญาติมิตร ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้กับราชการ ทั้งยังต้องคอยบวงสรวงดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ และเทวดาทั้งหลาย แม้ร่างกายของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าก็ต้องคอยเอาใจใส่บำรุงอยู่เสมอ เมื่อข้าพเจ้ามีภาระหนักเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะมัวแต่ทำความดี มีชีวิตอยู่กับรายได้เพียงเล็กน้อยได้อย่างไร พระสารีบุตรได้ฟังข้ออ้างของพราหมณ์ท่านจึงถามว่า คนที่ทำความผิดเมื่อตายไปเขาย่อมถูกยมพบาลเอาตัวไปลงโทษในนรก หากเขาจะขอร้องว่า อย่าลงโทษข้าพเจ้าเลย ที่ข้าพเจ้าละทิ้งความดี มากระทำผิด ก็เพราะต้องเลี้ยงดูบิดามารดา ต้องรับภาระต่างๆมากมาย เขาจะอ้างอย่างนี้ได้หรือไม่ คำถามของพระสารีบุตรทำให้พราหมณ์ต้องตอบว่า ไม่ได้เลยท่าน แม้ผู้นั้นจะคร่ำครวญเพียงไร ยมพบาลก็จะลงโทษเขาจนได้ พระสารีบุตรถามต่อไปว่า ถ้าหากบิดามารดาของคนผู้นั้นจะขอร้องยมพบาลว่า อย่าลงโทษลูกของเราเลย ที่ลูกของเราละทิ้งความดีมากระทำผิด ก็เพราะต้องเลี้ยงดูเรา ต้องรับภาระต่างๆมากมาย บิดามารดาของคนผู้นั้นจะอ้างอย่างนี้ได้หรือไม่ ไม่ได้เลยท่าน แม้บิดามารดาของผู้นั้นจะกร่ำกรวนเพียงไร ยมพบาลก็จะลงโทษเขาจนได้ คำถามของพระสารีบุตรทำให้ธนัญชนิพราหมณ์สำนึกได้ว่า การที่ตนยกเหตุผลต่างๆมาเป็นข้ออ้าง แล้วละทิ้งการทำความดีนั้น เป็นการดำเนินชีวิตด้วยความประมาทอย่างยิ่ง เมื่อพระสารีบุตรถามอีกครั้งว่า พราหมณ์ ระหว่างคนที่ทำผิดเพื่อบิดามารดา กับคนที่ทำความดีเพื่อบิดามารดา ใครจะดีกว่ากัน พราหมณ์ตอบว่า คนที่ทำความดีย่อมดีกว่า เมื่อเห็นธนัญชนิพราหมณ์มีความเข้าใจถูกต้องแล้ว พระสารีบุตรจึงกล่าวว่า พราหมณ์มีการงานมากมายที่เป็นบุญเป็นกุศล และสามารถเลี้ยงดูบิดามารดา บุตรภรรยา ข้าทาสบริวารได้ นอกจากนี้กิจทั้งหลายที่เราทำ ทั้งเพื่อตนเองและเพื่อผู้อื่นนั้น เราย่อมสามารถทำได้อย่างถูกต้องดีงาม ซึ่งนับเป็นการบำเพ็ญบุญอีกด้วย ธนัญชนิพราหมณ์ชื่นชมอนุโมทนาในภาษิตของพระสารีบุตร แล้วกลับมาตั้งใจประพฤติธรรม สร้างความดีจนตลอดชีวิต ท่านผู้ฟังคะ วันเวลาล่วงเลยมา สองพัน กว่าปี ตราบจนทุกวันนี้ ปรากฏว่าเหตุผลเดิมๆ อย่างที่ธนัญชนิพราหมณ์เคยอ้าง ก็ยังคงมีให้เราได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอ รวมทั้งตัวเราเองก็อาจจะเคยเผลออ้างไปบ้างเหมือนกัน โชคดีนะคะ ที่เราได้มารู้ว่าธนัญชนิพราหมณ์อับจนต่อคำถามของพระสารีบุตรอย่างไร เราจึงรู้ว่าไม่มีเหตุผลใดที่สามารถจะนำมาเป็นข้ออ้าง เพื่อละทิ้งการทำความดีได้เลย แต่ละวันที่ผ่านไป แม้ชีวิตเรายังคงเต็มไปด้วยภาระหน้าที่ แต่เราจะไม่ละทิ้งความดี เพราะการทำความดีคือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเรา